ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสินสิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน เกษตรอ้อเยาะแอะแงะอีหลีเด้บาดนี้ น้ำท่วมหมดแล้ว ปลูกถั่วลิสงไว้ก็เป็นบักถั่วเข้ากำแล้วบาดนี้ นี่มีเพื่อนมาสองคน พู้นก้นหยอกๆ อยู่ เป็นเข้ากำเบิดพี่น้องเอ้ย หญ้าก็ท่วม น้ำก็ท่วม น้ำท่วมเบิด เน่าก็พ้องกัน เน่าคัก ดึงขึ้นมาคือเข้ากำนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีหัวดีเลย แต่ว่าดำอยู่ดอก แต่ว่าเป็นหัวอยู่ เป็นในอยู่ พู้น เดี๋ยวยายสินสิพาย่างไปเลาะเบิ่ง โอ้ เฮ็ดจั่งใดทางนั้นเนาะ มีหมู่มาสองคนมื้อนี้ มีหน่วยบ่เนาะ โอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแม่พวงเรากู้ไว้
หลายข้าวโพดหัวมันน่ะ
โอ้ มีในอยู่ดอกติเนาะ มีในบ่ แต่ว่าเป็นข้าวก่ำติ สิดู เบิ่งดู พวกนั้นคือยังส่ง โอ้
บ่เป็นหลายโพดเรื่องหัวหลายโพด
ไผน้อนี่เนาะ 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 <laughs> โอ้ มากู้บักถั่วดินเข้ากำติ
เออ มากู้เข้ากำ
ใส่ดู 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 ให้เบิ่งนำแหน่ ดู อุ้ย ก็เป็นดกคักอยู่เนาะ
ดกอยู่ มัน
เป็นข้าวก่ำติ มันเน่า
เออ
ปาด บ่แม่นสิเป็น 20 หน่วยเหมือนบ่เหงานี่
บ่ มันสิอยู่บ่ล่ะ
ปาด ดกอยู่เด้เนาะ
มันสิบ่เป็น 30 อยู่เด้อ
โอ้ เสียดายเนาะ
เสียดายอยู่
เสียดาย
เสียดายอยู่
มื้อนี้ได้มือกาวมา ถั่วดิน พุ้นล่ะ ต้นใดเน่าก็เหลือขึ้นมา
บ่เข้า เลย มันเน่า
สองสามหน่วย
เออ
เอ้ย เคยมีบ่จังเสีย เคยพ้อบ่
บักถั่วดินเป็นบักเขากำอยู่
ถั่วดินเขากำเนี่ย โดยที่บ่
แม่นเขากำอีหลีเนาะ ยายสินไปส่วนมา
โอ้ย เบิ่งแน่เนาะ หมากแม่เนาะ
ยายสินไปส่วนมา มาเอาบักที่เขากำมาน่ะ ดีใจเมื่อวานสิได้เขากำเนาะ
เออ
ว่ามันสิได้แนวถั่วดินดำ
แต่ฝนบ่ดีบ่พอเด้อแนวเขากำ ฝนดี เดี๋ยวสิพาย่างไปทางนี้ มื้อนี้มีหมู่มาสองคนมื้อนี้ เป็นจั่งใด ก้นได้หลายแล้วบ่นี่ ก้นได้หลายแล้วติ
ปิดอยู่ในฮ่ม
โอ้
แต่ดำซื่อๆ ได้ ดำมีในอยู่นี่ไหม
เอา แกะเบิ่งดู
นี่ไหม
โอ้ มีในอยู่ต้นไหมเนาะ
ดำซื่อๆ ได้เนี่ย เนี่ย เห็นบ่
โอ้ ในเต็มเลย โอ้ย เบิ่งนี่ นี่
เนี่ย
โอ้ เอา
ดำตั้งแต่เปลือก
ดำแต่เปลือก ดำแต่นอก
ดำข้างนอก ข้างในสดใสเลย
เออ เนาะ ข้างในสดใสบัด นายยุทธว่า
ดำข้างนอก ข้างในสดใส
ดำแต่นอก ผ้าหายห่อคำ
ผ้าหายห่อคำตัวเนี่ย
ผ้าหายห่อคำนี่
ดำซื่อๆ ดำแต่ว่ากินได้อยู่เนี่ย
ปิด เอิ้นเรามา
ดำแต่ว่าดำหยอกแค่ว่าไม่กินได้
อันไหนแจ้นๆ กับ
ได้กินได้ มีใน
ดำซื่อๆ นั่น
ดำซื่อๆ เนาะ เพราะว่าดินมันเปียกหลาย มันอม
ห่ออมมัน
มันธรรมดาเด้ บักถั่วดินแหม
โอ้ย ดกคัก แม่พวงเรา
ฮ้อนเลย นางเซาห่มก่อนหมู่
นางเซาห่มก่อนหมู่บัดน่ะ เอ๊ะ สิก็เฮ็ดไปทั่วทีปแล้วเนาะ ว่าจะค่ำสิเอามันตากแดดไปนำมันแล้วเปีย
บักถั่วดินแหม
มึงได้เปียง บ่แม่นว่าดกเด้ ดกคักดกแน่ เป็นก้อนอยู่เนาะ ไอ้สินบ่จักคำสิเฮ็ด ดกขึ้นจากขี้ตมไว้เนาะ ดกขึ้นจากขี้ตมไว้ เพีย
อันนั้นมันทันได้แก่เนาะ มันเลยเป็นดำก่อนใน มันอ่อนๆ อยู่นะมึงเนี่ย
เออ มันก็เลย
มันเน่าเด้น่ะ
มันบ่เน่า
มันอ่อน
ดำอยู่แต่กินได้อยู่เนาะ
เออ ดำ กินได้อยู่ อ่อนๆ ดำคือยังมันบ่คือดินบ่แก่นี่
เออ มันบ่ทันแก่แต่มัน
จงไว้คือมันสิแก่อยู่
บ่ เพราะว่ามันตกอะโลก
เออ มันตก
ดินมันอมแล้ว มันหึมแล้ว มันบ่เป็นตา นี่ยายสินก็เลยตากไปสไตล์ตั้งแต่สมัยพ่อแม่พาเฮ็ดว่า เอาหน้าฝนเฮาบ่ต้องปิดหัวมันดอกขึ้นดอก ตากเลย ตากข้างเงานี่ล่ะ แห้งยามใดยังมาเก็บเอา เป็นบักถั่วดินเขากำไปเบิดพี่น้องเอ้ย มันเป็นนำปีเนาะ ปีนี้มันฝนดีคักหลาย ยายสินก็เลยตากเงามันไปซะ ว่ายาวไปพุ้นแล้วพุ้นแล้ว ยังบ่ทันได้ปิดเลย ตากไว้บ่จักคำสิเฮ็ด เสียดาย
ก็สิเป็นหมากบัดนี้มันก็เลย
เสียดายแฮง
แห้งหลายมันก็เลยหึม
ก็เลยเอิ้นแม่พวงกับอันนายุทธมาเก็บ มากู้ซอย กู้ไปต้ม
มันเลยแก่โดยบังคับมันซั่นแล้วบัด
เสียดาย
โอ้ ก็แม่นมันธรรมดาก็ขาวโอกโลก
โอ้ย ปีมาปีนั้นก็ไม่ให้กิน
เป็นตะมันตัว หมากเพิ่นน่ะ นี่เฮาเหลียวบ่ค่อยเห็นมันกำ
เอ้ย มันทันได้แก่ มันเลยตกแล้วโลกว่ามึงเนี่ยของบ่เน่าเด้จ้า
นั่นล่ะบ่เน่า บ่เน่า
บ่เต็มซื่อๆ
เอาเลย ปิดเอาเลย ปิดเอาไปต้ม นั่นล่ะ มันมีในอยู่ อย่าไปบีบจั่งซั้น เพราะว่าเฮารู้จักแล้วว่ามันบ่เน่าแล้ว เฮาก็ปิดเอาเลย เอาไปต้ม คันมันสิเน่ามันสิเละโลดดอก เปะโลด เอาได้อยู่ เอาไปต้ม เฮาเอาไปต้ม ต้มแล้วบ่มีในเฮาก็เอาถิ่มไป เฮาเอาไปกินโลด เนี่ยจั่งซี้ เป็นในเบิดเด้นี่ เป็นในเบิดเด้นี่ เนี่ย เป็นในคือกันเด้
เหงาบ่เปื่อยเนาะหยุดเนาะ
บ่เนาะ บ่ เพีย ส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็มี เจ้าแกะแปลงเพีย เห็นบ่ เต็มหมดเลย อีกเห็นบ่ เพีย เจ้าถิ่มหลายโพดเพีย เพีย เก็บเอา ไปต้มซื่อๆ ไหม ต้มแล้วบ่มีในเฮาก็ถิ่มตั๊ว
แล้วเบิ่งในเปียง
อุ้ย เบิ่งดูพี่น้อง โอ้ย มางามแท้พวกนี้แหม
เบิ่งในเปียง
คือนางสาวไทย คือนางสาวพวงแต่ว่า
เออ เบิ่งในเปียง
อุ้ย นี่ล่ะไปเฮ็ดแนวนี่ ไปเฮ็ดแนวเนี่ย
เสียไปเฮ็ดแนวเหรอเนี่ย
แก่สุดแล้วเด้นี่ แก่แล้ว แก่พอเอาแนวอยู่
เสียดายเนาะ
เสียดาย
เอา แล้วจะได้เงินหลายบาทเติบ
เอา มันเป็นนำปีนำเดือน ซ่างมันเถาะ พอได้ก็ได้ บ่พอได้มันก็บ่ได้ มื้อนี้กินต้มดีกว่ามื้อนี้
เออ มื้อนี้กินต้ม
กินต้ม มื้อนี้เราได้เสียมใหม่ เราก็ขยัน ขยันพุ้นเนาะ
ไม้ยอพุ้นเด้น่ะ
ไม้ยออย่างดีพุ้นน่ะ เฮ็ดเสียมแล้ววะ
<laughs> คันว่าไม้ยอก็บ่ขึ้นเด้อ คันบ่โจมก็ได้
<laughs> เอา มื้อนี้ยายศิลป์ก็พามาพบกับเกษตรอ้อยเยาะแอะแงะส่ำนี้ก่อน ไปปิดบักถั่วดำกำก่อน
ว่าได้ไม้ยอ
ถั่วดินกำก่อน <laughs> ถั่วดำกำก่อน
ถั่วดินกำ ดีใจเหมือนว่ามันแนว
20 ปี 30 ปีจั่งมาพ้อกัน คันถั่วดินบ่กำก็บ่ได้มากู้ ลาวว่า ลูกค้าสั่งหมดว่าซั่น มันหมากดำแล้ว ยายศิลป์ก็เลยบ่อยากไปขายให้เพิ่น เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
เสียง
โอ้ย อีกแล้ว แล้วพ้อหมากอีกแล้ว
เบิ่งแน่
ว่าสิลาพี่น้องแล้ว บ่ได้เห็นงาม แล้วก็เอามาอ้างอีกแล้วแม่ แม่พวง
เสียดายนะ อันไหนบ่เน่า
เออ บ่เน่า บ่เน่า
อันนี้บ่เน่าเนี่ย
เอา
มันบาต้น
ไว้ส่ำนี้ก่อน ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เอาแม่พวงบ๊ายบายนี่เปียงแม่
เอาบ๊ายบาย
<laughs> เห็นบักถั่วดินเป็นหน่วยงามแล้ว เอาบ่เซาติแม่